心碎，和心碎，春眠要雨迎春风。
万事如意，祝你生意兴隆，平平安安，福福临门。
当当当，过个新年。
春红，春天红，春天花在那大门中。
ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ตอนนี้อยู่ในระหว่างการ ทดสอบนะครับ
是新年，
ครับขอบคุณครับ
家家户户贴春
ก็อยู่ในระหว่างการทดสอบครับ ขอบคุณที่เข้ามาชมในไลฟ์นะครับ
这是一个好春天。
ของเราเป็นการไลฟ์สดจริงๆนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม สินค้าตัวนี้นะครับ
春红，春
ทราบให้เห็นชัดนะครับ
红，春天花在那大门中。
心碎，和心碎，春眠要雨迎春风。
ขอหดตัวเล็กเล็กลงนิดนึง
万事如意，
ครับ น่าจะโอเคแล้วนะครับ
生意兴隆，平平安安，福福临门。
当当当，过个新年。
春天红，春天红，春天花在那
ปกติตัวนี้จะหมุนนะครับ แต่วันนี้ก็ เป็นการทดสอบระบบนะครับ ข้างล่างก็เป็น
春眠要雨迎春风。
ก็เป็น เป็นพระกริ่งนะครับ พระกริ่ง
贴春联。
เจ็ดสิบสอง ปีของอาจารย์จินพรสุขสถิตครับ
这是一个好春天，这是一个好春天。
พระกริ่งองค์นี้ก็สามารถสอบถาม inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับว่า ราคาเท่าไหร่ ครับ เพราะว่าอาจจะยังไม่ได้ลงนะครับ อาจจะ
迎春花呀，处处开呀，喜呀喜不来。
幸福来，幸福来，我的欢光光。
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของ ตรุษจีนนะครับ ก็มาฟังเพลงตรุษจีนเพราะๆนะครับ เดี๋ยวขอ ขอดูนี่ก่อนครับ ไม่ทราบว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ ก็ขอเรียนให้ทราบ อันนี้เป็นช่วงทดลองนะครับ ทดลอง ครับ ทดลองไลฟ์นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ
迎春花人人都把迎春花，无忧
ที่เห็นที่เห็นด้านด้านข้างนี่ก็เป็นแหวน
无虑。
กับทองแท้เพชรแท้นะครับเพชรระดับ วี วี เอส วัน Excellent ที่มอบให้ครับ
千年在天
ครับ
我
อันนี้เป็นพลอยพม่าแท้นะครับเป็นพลอยพม่าแท้ สินค้าทุกชิ้นที่เรานำมาจำหน่ายใน Shopee ก็เป็นสินค้าที่ ครับต้องมีใบรับประกัน เป็นสินค้าดีมีคุณภาพครับแน่นอนครับเพชรก็ต้องเป็นระดับ วี วี เอส วัน Excellent ที่มอบให้ครับ ทราบว่าอยู่ที่ไหน รอแป๊บนะครับ
正月里来新新年，
拉到冰火之花园。
三点节菜喜洋洋，到处都是锣鼓喧天。正月里来新新年，新新年。
家家门前贴春联。
红花盛装新气象，鞭炮响彻满天边。多热闹，郊外的春光好。
我们一同去拜年。
อ่าน่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ สไลด์มานิดนึงก็จะเห็นนะครับอันนี้ CSK กำลังไลฟ์สดนะครับ
春花朵朵开满天，
他笑脸
春风阵阵暖洋洋，
春光悄悄到人间。
ครับถ้าไม่เข้าใจ สินค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ
正月初一头一天，家家户过新年，
大殿小红进风采。
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดหัวใจรัวๆด้วยนะครับ กดหัวใจรัวๆด้วยสำหรับน้องใหม่ ครับที่เห็นด้านล่าง ก็เป็นพระกริ่งนะครับพระกริ่งชินบัญชร เฉลิมฉลองอายุเจ็ดสิบสองปีของอาจารย์ชินพรซึ่งเป็นพระกริ่งที่น่าสะสมมากนะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แรง ตอนที่ออกบูชาใหม่ๆนี้ ราคา ครับราคาแรงนะครับ จากที่ จากที่อาจารย์ ได้มอบให้ศิษย์ น่าจะไม่เกินสองร้อยยี่สิบคนนะครับสองร้อยยี่สิบคน ก็ตอนแรกว่าจะให้บูชา ประมาณ องค์ละ หนึ่งหมื่นถึงสองหมื่นบาทนะครับแต่ว่าการตกลงในที่ประชุมที่อาจารย์บอกมาก็ ไม่ได้นะครับเพราะ ศิษย์แต่ละคนนี่มีฐานะทาง เออทาง ทางการเงินไม่เท่ากันนะครับอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร ห้าพันก็แล้วกันนะครับก็ออกมาห้าพันก็มอบให้ศิษย์ ทุกคนแต่ว่าก็ไม่ครบอยู่ดีครับตอนแรกน่าจะมีสักอีกห้าสิบองค์เอง นะครับแต่มันไม่พอครับมันไม่พอจริงๆอาจารย์ก็ว่า น่าจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบแล้วก็เผื่อที่องค์ไม่สมบูรณ์ครับจริงๆแล้วก็ได้ประมาณสองร้อยยี่สิบองค์ นะครับแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็มีการจับฉลากด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มาก่อนได้ก่อนไม่มี มีการนัดวันแล้วก็ พอ ถึงวัน วันที่ต้องการที่จะ นำมามอบให้กับลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องมีการจับฉลากนะครับลงชื่อกำหนดวันกำหนดวันจับฉลากด้วยนะครับ ขอบคุณครับที่ เข้ามาชมในไลฟ์นะครับ แล้วก็ คนที่ได้ก็ดีใจ มันก็ เป็นดราม่าเหมือนกันนะคนที่ไม่ได้ก็แหมโวยวายนะครับว่าทำไมไม่ได้ แล้วพอระยะเวลาผ่านไป ก็มีหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็น เป็นพระก็มีนะครับที่ได้ไปหรือว่าจะเป็น วัยรุ่นก็มีที่ได้ไป ก็มีความจำเป็นจะต้องจะต้องนำมา มาแลกกับปัจจัยนะครับก็มีการ เข้ามา ปรึกษากันบางคนก็ต้องการจะจำหน่ายนะครับ จากราคา ห้าพัน ก็เป็นราคาหลักหมื่นหมื่นต้นๆตอนนี้น่าจะหมื่นกลางๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นที่น่าดีใจว่าส่วนใหญ่ก็ ไม่ได้ตกอยู่ในมือของ เซียนนะครับที่เขาจะปั่นราคา ก็โอเค โอเคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นการโชคดีเราจะได้ สินค้าราคาที่ไม่ใช่สินค้าที่พูดสินค้าก็ไม่ได้นะครับเราก็จะได้พระที่ มีความเข้มขลังมากแล้วอาจารย์บอกเลยอาจารย์ แบบเทหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกริ่งชนวน ผงอิทิเจต่างๆนะครับที่ได้รับมาจากหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ก็ใส่ในชุดนี้หมดเลยแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็เอาไว้จะนำเสนอ ก็คือ เป็นพระกริ่ง ชินบัญชรสวัสดีครับ อันนั้นก็เป็นอีกชุดหนึ่งเป็นพระกริ่ง ยสสนะครับได้รับ ได้รับ เรียกว่าได้รับพระราชทานจาก สมเด็จพระสังฆราชองค์กรนะครับท่านก็มีความเมตตาพระราชทานให้ ชุดนั้นก็เป็นชุดที่ ราคาต่อไปจะต้องพุ่งอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่ง อาจารย์ธีรพรบอกว่าเทหมดสองชุดนี้เลยแล้วก็ไม่มีละต่อไปถ้าจะทำ กริ่งชินบัญชรก็จะต้องมี
ชื่อเดี๋ยวไม่ทัน
ครับ
เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่
ทีมงาน ครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ทดลองไฟทดลอง
ก็เป็นการทดลองก็กราบขออภัยจริงๆนะครับเดี๋ยวจะกลับมาไลฟ์ต่อนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับว่า ตอนนี้ก็มีภารกิจอีกเหมือนกันนะครับก็เป็นการเทสดูนะครับแล้วก็จะนำสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ เราก็จะมอบ จะมอบครีม
ครีมนะคะครีม
ครีมหน้าเด้งให้นะครับสำหรับ สำหรับท่านที่มีปัญหารอบละสามรางวัลนะครับท่านที่มีปัญหา ปัญหาอะไรกา กา ล้อเล่นนะครับมาเกาะตอน มาเกาะที่ตรงไหล่ทุกเช้านะครับมาปลุกด้วยนะครับ จะมอบให้รอบละ สามรางวัลนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาเอ่อคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ด้วยนะครับจะมอบให้รอบละสามรางวัลลงชื่อไว้ลงชื่อนามสกุลที่อยู่ไว้เราจะมอบให้นะครับ เป็นการคืนกำไรแล้วก็ ให้ทดลองไปใช้ดูนะครับปกติเอ่อจะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ Early Bird ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็ขอจบให้ก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณหัวใจที่กดเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ แต่เขาบอกว่าต้องคอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะครับ ทำไมภาพหายไปนะครับ ครับคิดว่าคงจะจบไลฟ์นะครับ
กินข้าว กินข้าว
ครับ ครับก็คงจบไลฟ์จริงๆนะครับเพราะทีมงานก็มาเร่งและมีภารกิจจริงๆนะครับเพราะนัด ลูกค้าไว้ไปทำภารกิจหลัก อ่าจุจุอ่าจุจุก่อนจุจุก่อนนะครับทีมงานไว้จุจุ
คุณรักระวังขับผะมาสักพักก็
ครับก็ขอจบไลฟ์นะครับ ขอบคุณที่กดถูกใจนะครับ แล้วก็ขอยุติเพียงเท่านี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ inbox เข้ามานะครับ inbox เข้ามาเราแจกจริงๆนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอยนะครับแจกจริงนะครับ เพราะ ราคา Early Bird ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเป็นราคาเต็มก็ต้องสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ รักทุกคนนะครับขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ครับ